สาเหตุของออทิสติกคืออะไร คำถามที่ว่าสาเหตุของออทิสติกคืออะไร เป็นหนึ่งในคำถามที่ใหญ่ที่สุด และซับซ้อนที่สุดในวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์ จนถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบสาเหตุเดียวที่ทำให้เกิดภาวะ Autism Spectrum Disorder หรือ ASD แต่จากงานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมาก ชี้ให้เห็นว่า ASD เป็นภาวะที่มีสาเหตุจากการทำงานร่วมกันของปัจจัยหลายอย่าง ทั้งพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม 1. ปัจจัยทางพันธุกรรม บทบาทที่สำคัญที่สุด งานวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นว่า พันธุกรรมมีบทบาทสำคัญที่สุดในการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด ASD ยีนหลายตัว multiple genes ASD ไม่ได้เกิดจากยีนตัวเดียว แต่เชื่อว่าเกิดจากการรวมกันของยีนหลายตัวที่ทำงานผิดปกติ หรือมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ซึ่งแต่ละยีนอาจมีผลเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกันแล้วจะเพิ่มความเสี่ยงได้อย่างมีนัยยะสำคัญ การศึกษาขนาดใหญ่ จาก Autism Genome Project Consortium ปี 2007 และงานวิจัยต่อเนื่อง ได้ระบุยีนที่เกี่ยวข้องกับ ASD ได้มากกว่า 100 ยีน ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการทำงานของสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาท และการสร้างวงจรประสาท การกลายพันธุ์ของยีนที่เกิดขึ้นใหม่ ในบางกรณี ASD อาจเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่เกิดขึ้นใหม่ในตัวเด็ก ซึ่งไม่ได้ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ งานวิจัยโดยเซแบส ปี 2007 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science พบว่าความผิดปกติของจำนวนสำเนายีนที่เกิดขึ้นใหม่ มีความเชื่อมโยงอย่างมากกับ ASD ในบางกรณี ความสามารถในการถ่ายทอดทางพันธุกรรมสูง การศึกษาในฝาแฝดพบว่าหากฝาแฝดเหมือนคนหนึ่งเป็น ASD โอกาสที่อีกคนจะเป็น ASD สูงถึง 70-90% ซึ่งบ่งชี้ถึงอิทธิพลของพันธุกรรมที่แข็งแกร่ง งานวิจัยของฮอลไมเยอร์ปี 2011 ใน Archive of General Psychiatry สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยประมาณการว่าปัจจัยทางพันธุกรรม มีส่วนรับผิดชอบต่อความเสี่ยงของ ASD ถึง 50-80% 2. ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ตัวกระตุ้นและเสริมความเสี่ยง แม้ว่าพันธุกรรมจะเป็นปัจจัยหลัก แต่ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมบางอย่าง ก็เชื่อว่ามีบทบาทในการเพิ่มความเสี่ยง หรือกระตุ้นให้ยีนความเสี่ยงแสดงออกได้เต็มที่ โดยมักจะเกิดขึ้นในช่วงก่อนคลอด ระหว่างคลอด หรือช่วงต้นของชีวิต อายุของพ่อแม่ งานวิจัยหลายชิ้นเช่น ริเชนเบิร์ก ปี 2010 ใน American Journal of Psychiatry พบว่าการที่พ่อมีอายุมากหรือแม่มีอายุมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งคู่มีอายุมาก อาจเพิ่มความเสี่ยงของ ASD ในบุตร ภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์และคลอด ภาวะบางอย่างระหว่างตั้งครรภ์เช่น การติดเชื้อบางชนิด เช่น รูเบลลา หรือเจเมนริเซลส์ การได้รับยาบางชนิด เช่น วอลโปรเอต การได้รับสารเคมีบางชนิด หรือภาวะแทรกซ้อนระหว่างการคลอด เช่น ภาวะขาดออกซิเจนในทารกแรกเกิด หรือการคลอดก่อนกำหนดมาก งานวิจัยของแกลสัน ปี 2004 ได้สำรวจปัจจัยเสี่ยงก่อนคลอดและรอบคลอด และพบความเชื่อมโยงกับความเสี่ยง ASD ที่เพิ่มขึ้น การอักเสบในร่างกายของแม่ระหว่างตั้งครรภ์ งานวิจัยล่าสุดเช่น ของแพทเทอร์สัน ปี 2011 ใน Nature Reviews Neuroscience ชี้ให้เห็นว่าการอักเสบในร่างกายของแม่ระหว่างตั้งครรภ์ที่เกิดจากการติดเชื้อ หรือภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกติ อาจส่งผลต่อการพัฒนาของสมองทารก และเพิ่มความเสี่ยง ASD ได้ สิ่งที่ไม่ใช่สาเหตุของออทิสติก การหักล้างความเชื่อผิดๆ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องย้ำให้ชัดเจนมากที่สุดว่า การฉีดวัคซีนไม่เป็นสาเหตุของออทิสติก ข้อสันนิษฐานนี้ได้รับการหักล้างอย่างหนักแน่นจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ และน่าเชื่อถือทั่วโลกนับร้อยชิ้น และได้รับการยืนยันจากองค์กรทางการแพทย์ชั้นนำเช่น Centers for Disease Control and Prevention CDC และ World Health Organization หรือ WHO สรุป สาเหตุของออทิสติกไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตอบด้วยคำตอบเดียว ปัจจุบันความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ บ่งชี้ว่า ASD เกิดจากการทำงานร่วมกันของปัจจัยทางพันธุกรรมที่หลากหลายและซับซ้อน ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่สุด และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมบางอย่าง ที่อาจเข้ามามีอิทธิพลในช่วงเวลาสำคัญของการพัฒนาสมอง การทำความเข้าใจสาเหตุเหล่านี้ ช่วยให้เรามุ่งเน้นไปที่การวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆ และการให้การบำบัดที่เหมาะสมและตรงจุด เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กที่มี ASD ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพมากที่สุด
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา